สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ผมอยู่กับผมช่อง BeaMZilver นะฮะวันนี้เราจะมาสอนลง mod รถนะครับผม Isuzu D-max Highlander นะครับปี สองพันสิบ นะ โอเค ไอที่เพิ่งลงไปมันเป็นอ่า D-Max สองพันสิบแปด ใช่ไหมอันนี้จะเป็น สองพันสิบ นะครับผมอ่าหน้าตาที่คุ้นเคยนะฮะเคยเห็นนะครับผมในเมืองไทยนะครับ เต็มไปหมดเลยนะฮะช่วงแบบปีเก่าๆนะครับผมมาเดี๋ยวเรามาโหลดกันเลยดีกว่า add-on เช่นเดิมนะครับ วิธีลง โอเคฮะ โหลดแป๊บหนึ่งโอเคครับเมื่อโหลดเสร็จแล้วนะครับ จะได้ไฟล์นี้มานะครับทำการแตกไฟล์ครับผม โอเค มาเข้ามาเลยฮะ ดูซิว่าลงยังไงบ้างนะครับ list me โอเค copy update folder นะฮะ dmax โอเค อันนี้ไม่มีลายเหรอ เสียงลงเสียงได้ด้วย โอเค อันนี้เป็นลายนะ มา วิธีลงนะครับผม อันนี้อาจจะมีขั้นตอนเยอะหน่อยนะ มาที่ Open IV ครับ ไปที่อัปเดตคูณหกสิบสี่ ดี แอล ซี Packs นะครับ อันนี้เขาไม่มีโฟลเดอร์มาให้เรา เราต้องสร้างเราเองนะครับ ทำการเปิด Edit Mode นะครับ นี่ yes เลย แล้วก็เลือกตรงนี้ครับ new folder นะฮะ เดี๋ยวเราต้องตั้งชื่อโฟลเดอร์นะครับ เมื่อกี้ต้องตั้งเป็น dmax หนึ่งนะครับ ก็พิมพ์ไป dmax อ้าวลืมเปลี่ยนภาษา dmax หนึ่งโอเคครับ อยู่ไหนเอ่ย โฟลเดอร์อยู่ล่างสุดเข้ามาครับ แล้วก็ลากเจ้าไฟล์เนี่ย ไหนวะ dlc dot rpf นะครับ ลากเข้ามา ปั๊บ นี่เข้ามาแล้ว เดี๋ยวเราลองลองเช็คดิ รถแท้ รถจริงหรือเปล่า vehicles กดเช็คก่อนนะ โอเค ใช่ครับ ได้อย่างนี้ก็คือโอเคนะเพื่อนๆ แล้วก็ย้อนกลับมาที่ GTA V อย่างนี้เหมือนเดิม ซึ่งอันนี้เขาบอกว่าทำลายเหรอเนี่ย for skin อ๋อ ทำ skin เสร็จให้นำทับไฟล์เดิม อ๋อ เราสามารถทำ skin เองได้นะครับ เขาให้เหมือนเป็นรูปร่างมานะครับ ใช่ปะเพราะว่าเหมือนลายจะมีอยู่แล้วแต่เราลองย้อนไปดูดิ เขาบอกว่าไหนนะ D-max D C คูณหกสี่ vehicles D-max Y T D อ่าเดี๋ยวดูลายก่อน พี่แกทำลายอะไรมาให้เรา ลายเดิม อยู่ตรงไหนอะ D-Max C D E F G อ๋อ เจอแล้ว นี่ฮะ นี่คือลายลายเดิมที่มีอยู่นะครับ สามารถทำลายเองได้ อ๋อ นี่ไง เหมือนเป็นแม่พิมพ์ พิมพ์เขียวอะไรประมาณนี้ สาวเสียงลงเสียงไหม เออ ลงอย่างไรเอ่ย ไปที่คูณหกสิบสี่นะครับ ออกมาที่ GTA V ก่อน แล้วก็ไปที่คูณหกสี่เฉยๆเหรอ คูณหกสี่เฉยๆ อ่ะ Audio นะฮะ เอส เอฟ เอ็กซ์ นะครับ Steam Vehicle อยู่ข้างล่างแน่นอน โอเค อันนี้ฮะ แล้วก็ลากไฟล์ เอส ยู วี อันนี้ลงทับไป ไฟล์เสียงเดิม Soundmod อยู่นี่ โอเคครับ ลากมาปุ๊บเรียบร้อย น่าจะประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดเข้าไม่ได้บั๊กเขาก็มีเออซาวเดิมให้ด้วยดีจังเลย โอเคครับ ลงเสร็จแล้วเท่านี้ เราก็ย้อนกลับมาที่อัปเดตครับ อัปเดต อาร์ พี เอฟ ฮะ Common Data นะครับ หาไฟล์ ดี แอล ซี list เช่นเดิมนี่เห็นไหม .xml นะครับ คลิกขวา edit mode คลิกขวานะครับ แล้วก็มาเลือกที่ edit นะครับ เราทำการ add code เช่นเดิมนะครับผม เลื่อนลงมาล่างสุดฮะ นี่เข้านี่มานะครับ ง่ายๆเลยก๊อปตามพี่เขามาปุ๊บก๊อปมาครับ อ่ะ ปิดไป กด enter ครับ แล้วก็กดวางนะฮะ นี่ครับนำโค้ดมาใส่นะครับ dmax หนึ่งนะฮะ นี่อย่างนี้ โอเคทำการเซฟครับผม โอเค เท่านี้เรียบร้อย เดี๋ยวเราไปเจอกันในเกมฮะ โอเคครับ เราก็เข้ามาในเกมกันแล้ว อยู่ตรงชายหาด โอ้โห แสงยามเช้า Morning Kiss โอ้โห โคตรแจ่มนะฮะ มาเสกรถกันเลยนะฮะ กดปุ่ม เอฟ ห้า ครับ Add on Spawner สำหรับใครที่ไม่มี mod นี้นะครับ เดี๋ยวให้ลิงก์ไปโหลดเด้อ นี่ฮะ D-Max หนึ่ง ครับ อันนี้ D-Max ที่เราลงไปนะครับ สองพันสิบแปด อันนี้จะเป็น D-Max ที่เราเพิ่งลงไปนะครับ สองพันสิบ นี่ครับ เฮ้ย เสียงรถเราลงไปด้วยนะ เฮ้ย ผมกด mod ซ้อนกัน ใช่ไหมเสียงรถเปลี่ยนด้วยนี่ คันนี้ เออ เสียงเหมือนรถจริงอยู่นะ นี่ครับอืมเดี๋ยวเราลองแต่งกันดีกว่า เข้าไปที่ vehicles modify modification แล้วก็ add ทุกอย่างเลย โอเค สีฟ้าซะด้วยรถคันนี้ โอ้โห แต่งเต็มนะฮะ เราสามารถมาแต่งแยกย่อยตรงนี้ได้นะ ท่อเปลี่ยนท่อได้นะครับ อันนี้จะเป็นข้างหลังนะฮะ โอเค ฮูดก็จะเป็นส่วนของฝากระโปรงหน้านะครับ อันนี้เราก็แต่งแล้ว โอ้ยรถสีฟ้าสวยงามว่ะโห โอ้ชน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 โอ้ยเลี้ยวยากอยู่เนาะ โอ้โหเสียง ที่เราลงด้วยนะครับเสียงรถอะ ว้าว โอ้โห เหมือนย้อนวัยเลยพวงมาลัยขวาซะด้วยนะฮะ เดี๋ยวเราหาที่จอดแถวนี้แล้วกันโอ้ยชนไปหนึ่งที โอเคตรงนี้เป็นที่จอดพอดีครับมาเปิดประตูโหตอนนี้ยามเช้าไงมันยังแบบแดดไม่เยอะมากนะฮะ เดี๋ยวนะ vehicles control โอเคครับเปิด ให้ดูกันนะโอเคครับ มา มาชำแหละดูครับ อันนี้จะเป็นส่วนของกระบะหลังนะฮะเออนี่ iron bar ซะด้วยนะ นี่ครับนั่งได้สี่ที่นั่งเอ้ยได้สองที่ข้างหลังนั่งไม่ได้แล้วนะสี่ประตูนะครับแต่ว่าเบาะหลังถอดออกเด้อ นี่นะครับก็จะ ล้อแม็กโอ้โหสีเขียวสวยงามปั๊ม Brembo หรือเปล่านะไม่ใช่มองไม่เห็น นี่ก็จะเป็นส่วนของเปิดเครื่องโชว์กันเลยนะครับ นี่ฮะโอ้โห นี่ครับอะไรอะ by Benzing เหรอ นี่ครับ mod ของคนไทยฮะกระบะซิ่ง D-Max ปี สองพันสิบ นะ Highlander เนาะ โอ้โหสวยจริงๆเปิดประตูทั้งหมดแล้ว โอเคอ้าวพวงมาลัยขวานี่ว่ะ นี่ครับดูภายในรถ โอ้ ภายในคอนโซลมันดำมืดเรามองไม่เห็นน่าจะเป็นที่เราแต่งมาเต็มนะ มา ปิดประตูเดี๋ยวยุงเข้า โอเคครับ โอ้โหอันนี้มัน morning หรือว่าเพิ่งเอ้ย เดี๋ยวดูนาฬิกาดิ เอ้าสองทุ่มเหรอตอนแรกผมปรับให้มันเป็น morning นะ ก็ว่าอยู่มันมืด มันคือ evening ฮะ โอ้โหพระอาทิตย์ตก เวรกรรมถ้าไม่เช็คโทรศัพท์ดูเมื่อกี้ก็ไม่รู้ว่าสองทุ่มแล้ว นะครับเออเหอะ เปิดไฟปิดไฟได้ปกตินะฮะ ไฟซีนอนซะด้วยโอเค หน้าหนาวคนก็มาผิงไฟกันตรงนี้ กลับมาที่เดิมที่เราเสกรถเมื่อกี้ครับตรงนี้โอเค จอดรถให้มันดูสมจริงหน่อยสิ อ่ะเบี้ยวไปหน่อย ประมาณนี้นะครับโอเค เดี๋ยวผมไปถ่ายรูปต่อนะครับถ่ายรูปรถเจ้าคันนี้ที่เห็นต้นคลิปไปแหละนะฮะมา ถ้าเกิดคลิปนี้เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกท่านนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง BeaMZilver ด้วยนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะไปแล้วครับผมวันนี้